สวัสดีครับ พี่น้องไปครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม PSI ช่อง 112 ครับ ออนซอนทีวี ช่องดีสาระดีตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวสถาพรสิพาเลาะนะครับ มาฮอดอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มาฮอดนครสวรรค์แล้ว ถ้าบ่มาเบิ่งนะครับ อุทยานสวรรค์ครับพี่น้องครับ เรื่องราวของเมืองสวรรค์เป็นจั่งใด เฮาต้องมาเบิ่งให้ได้นะครับ กับบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ว่าอุทยานสวรรค์เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ ไปเลาะนำกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือเรื่องราวของอุทยานนะครับ สวรรค์ครับพี่น้องครับ ตามความเชื่อของชาวจีนครับพี่น้องครับ นี่ก็มีสระน้ำครับ มีสระน้ำ มีสระน้ำครับพี่น้องครับ มีทางไป คุณนะครับ นี่สระน้ำอยู่ข้างๆครับพี่น้องครับ นี่สระน้ำ อันนี้เป็นศาลาครับ อันนี้ม้าสองตัวครับพี่น้องครับ ม้าสองตัว กำลังสิกระโดด ม้าสองตัวครับ กระโดด มีสระน้ำล้อมรอบครับ อันนี้เป็นศาลาของเจ้าแม่กวนอิมครับ ศาลาของเจ้าแม่กวนอิม หลายคนก็มาสักการะขอพรครับพี่น้องครับ ศาลาเจ้าแม่กวนอิม โอ้ย พุ่นครับพี่น้องครับ นี่มังกร มังกรใหญ่ พุ่นครับพี่น้อง โตใหญ่ตระการตานะครับ พุ่น โอ้ย มีเขี้ยวครับ ความงดงามครับของมังกร งดงามเหลือเกินครับพี่น้องครับ นี่คืออุทยานสวรรค์ครับพี่น้องครับอุทยานสวรรค์ ไฟก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เปิดครับ งดงามเหลือเกินครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ นี่ มังกรน้อยมังกรใหญ่ โอ้อลังการ สวยงามมากครับเนี่ย สวยงามหลาย ชาวจีนเป็นมังกรครับส่วนคนไทยก็จะว่าพญานาคครับพี่น้องครับ พญานาค นี่คืออุทยานสวรรค์ครับ ตามความเชื่อของชาวจีนครับพี่น้องนะครับ ความเชื่อของชาวจีน นี่ครับเมืองสวรรค์สิเป็นแบบนี้นะครับ ทางนาก็สิเป็น มีสระนะครับ เขาเรียกว่าพุ่งมังกร มีสระน้ำ แล้วก็มีมังกร นี่หรือว่าพญานาคจีนครับพี่น้อง ครับ ทางน้ำสระน้ำครับโอ้ย ครับสระน้ำ เนื้อที่ประมาณ10 กว่าไร่ ครับสียางมาเบิ่งครับ ทะยาน สุดยอดครับพี่น้องครับแสงสีอยากเห็นพี่น้องไม่เห็นกับตาครับ อุทยานสวรรค์ นะครับ นี่ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของชาวจีนครับพี่น้องครับนี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นแบบอ่านยังไงครับผมว่าผมไม่ได้เรียนมา <laughs> งดงามตะการตาครับนี่คืออุทยานสวรรค์นะครับ ครับ อันนี้จะมีศาลาอีกศาลาหนึ่งเป็น อักษร ต่างๆครับพี่น้อง โอ้งดงามหลายครับพี่น้องสวยมาก ออนซอนผู้สร้างครับ มังกรครับมังกรธาตุไฟ สีแดงครับมังกรธาตุไฟ นี่ สีแดงครับ มังกรธาตุไฟ มีหมาสองตัว จะย่างรอบบริเวณครับพี่น้องครับ ย่างรอบบริเวณนี่นะครับ เรื่องเล่าของ อุทยาน นะครับ เรานักท่องเที่ยวก็มา ชมมาขอพรนะครับพี่น้องครับ นิสิตนักศึกษาเขาเจ้าเข้ามา โอ้ย งาม งามหลายครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งเกล็ดมังกร เกล็ดมังกรนะครับ คุณครับ ผมสิย่างพี่น้อง ย่างเบิ่ง พากันปั้นคือครับพี่น้อง สวยงามมากครับ สวยงามมาก เขี้ยวมังกรครับ ครับ เอาครับพี่น้องครับ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ บ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ ทางออนซอนทีวี จานดำ PSI ช่อง 112 นะครับ เลาะมาที่อุทยานสวรรค์ครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ นี่คือเป็นความเชื่อของพี่น้องชาวจีนครับพี่น้องครับ เชื้อสายจีน เขาเจ้าได้สร้างไว้นะครับ ให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมนะครับ อุทยานสวรรค์มีเจ้าแม่กวนอิม มีมังกรนะครับ หรือพญานาคชาวจีนครับพี่น้องครับ ตามความเชื่อนะครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขอให้สุขๆกันหมาน ร่ำๆรวยๆ สุขภาพดีทุกคนนะครับ จากกับผมบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ออนซอนทีวี PSI ช่อง 112 นะพี่น้องเด้อ 112 คิดฮอดบ้านเกิดเปิดออนซอนทีวี หมอลำดีตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกับลิเกวิถีชีวิต แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาพระจันทร์ยิ้ม กาแฟพระจันทร์ยิ้ม และก็เรื่องเล่าของสบู่ตราพระจันทร์ยิ้ม พร้อมกันกับยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม มื้อนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวี หมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง